สวัสดีครับแตงโมครับผม วันนี้จุดสองสองสิบสองนิ้ว ที่ผมเรียกระยะที่เท่าไหร่ ผมเรียกระยะไปหก พูดไม่เข้าข้างตัวเองประมาณห้าร้อยห้าสิบหลานะครับ คิดว่าดินน่าจะเป็นใจนู่นครับ ผมจะขึ้นไปยิงจากเบิร์มฝั่งนู้นนะครับ คือกล้องวัดระยะผมวัดไม่ถึงแล้วนะฮะ มันวัดได้ไกลสุดประมาณ ไม่รู้เดี๋ยวเนี่ย ผมซื้อมานานมากแล้ว ที่ยิง ดับเบิลยู หกร้อยมันน่าจะวัดได้หกร้อยหลา แต่ด้วยอายุการใช้งานหรือ คิว ซี อะไรผมไม่แน่ใจ ผมวัดได้แค่สี่ร้อยหกสิบหลา คือผมวัดได้แค่ต้นประมาณต้นนู้นนะครับ ถ้าใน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 กล้องนะ คือผมยิงเลเซอร์ได้แค่จากนู้น คือผมไม่สามารถยิงจากนี้ไปนู่นได้ เพราะว่ากระสุนผมแรงมาก อาจจะทำให้คันดินขาด แล้วน้ำท่วมฝั่งนู้นได้ อันนี้ซีเรียสครับ ประชาชนจะต้องเดือดร้อนอีกมากมายนะฮะ เอ่อ เทปนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะครับ เอ่อ วิลสัน แล้วก็ เอ่อ กระสุนนี่ก็จะเป็นกระสุน อาร์มสกอร์เก่าๆของเรานะครับ อาร์มสกอร์เก่าๆนะครับ เก่าจนไขขึ้นอะไรก็ไม่รู้ หัวแดงไม่ได้เน้นความแม่นยำครับ ความแรง แต่ปืนนี้ต้องผมบอกก่อนนะว่ากระสุนตัวนี้ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ทำเพื่อความแม่นยำนะครับ กระสุนมันหัว สี่สิบ เกรน แต่ว่ามันเป็น High Velocity นะครับ High Velocity เอ่อ เดี๋ยวผมเอาประมาณนี้แล้วกันเนาะ บวกมาอีกครับ ผมจะขึ้นไปเบิร์มฝั่งนู้น ผมต้องขับรถอ้อมจากนี่ไปนะ เพราะว่ามันไม่มีทางขึ้น ประมาณเป็น น่าจะเป็น พันสองร้อย เมตรนะ มัน มันจะโดนกิ่งไม้นี่ป่ะเนี่ย อืม ผมต้องขึ้นไปสันทางนู้น เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมเล็งก่อนนะ ผมเลี่ยงมา ห้าร้อยห้าสิบ แล้วกัน เพราะว่าผมกลัวมันมาเกี่ยวกิ่งไม้ เพราะว่ากระสุนมันจะต้องมีวิถีโค้งลงมานะครับ บวกสปินดริฟต์นะครับ เอ่อ ดินที่แห้ง ก็จะประมาณนี้ กระแสลมนะครับ กระแสลมประมาณนี้ ประมาณ เก้าถึงสิบสาม ไมล์ ไม่ค่อยเสถียรนะครับ นี่อันนี้เทปที่เรายิง สองร้อย หลา จำได้ไหม ตัวขนองใจนี่แหละ ผมเคลมเอาว่าเป็น ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ เกือบเกือบหกร้อยเลยอะ ที่ผมมายิงฝั่งนี้คือจะให้ดินมันขึ้นเป็นเป็นขุยนะครับผม ให้ดินมันขึ้นเป็นขุยเพราะว่าถ้า ฝนตกแล้วดินมันชื้นเกินไปเนี่ย เรามองไม่เห็นเราไม่มี spotter นะครับ ผมทำงานคนเดียวผมสายเดียวฮะ โอเคขนาดนี้ก็น่าจะได้ฝั่งนี้ผมผมยิงได้ นู่นผมยืดระยะได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย หลาเลยนะ ถ้าเอาจริงๆนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่า วันนี้เรามายิงห้าร้อยห้าสิบ ผมผมพูดแบบไม่เข้าข้างตัวเองนะ อาจจะเป็นหกร้อยก็ได้ เดี๋ยวผมให้ดูเป้านี้ก่อน อันนี้ จิวจี๊ดนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าหลา ห้านัดเข้านี่เท่านิ้วโป้งผมสามนัด อันนี้น่ากลัวครับเดี๋ยวคอยดูอีกทีหนึ่ง อืม เป้าไม่มีรอยนะครับผม โอเค ขาวจูฮะหน้าจีฮะ ก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรกับเดี๋ยวผมจะเพิ่มโค้กแคนไปอีกตัวหนึ่ง ให้มันดูตลกหน่อยอันนี้ไม่ได้ยิงเพื่อ อะไรอ่ะ เป็นเป้าหมายในการยิงคือสันทนาการอย่างเดียวเลยนะครับ เวลานี้ก็หกโมงเย็นแล้ว แดดยังไม่ลงนะฮะ คิดว่า เนี่ยคือกระสุนมันเหลือเยอะผมไม่ไม่รู้จะทำอะไรแต่ว่าปืนตัวเนี้ย ผม ผม zero ด้วยกระสุน ELEY เขียวใช่ไหมฮะใช่ไหม เราก็รู้ๆกันอยู่นะครับ โอเค ป๋องโค้กแคนเหมือนเดิมครับปกติผมจะยิงสามร้อยใช่ไหม อืมเอาไว้นี่แล้วกัน โอเคเดี๋ยวผม camera setup แล้วก็ขึ้นไปฝั่งนู้นเลย Ruger สิบทับสองสอง ห้าร้อยห้าสิบหลา ไม่กล้าพูดว่าหกร้อยอ่ะ เขินนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะยิงได้หรือเปล่านะครับ เราขับรถมาจนเจอกับฝูงกา ที่มีความมากมายในบริเวณนี้ ที่ทุกคนต้องขับรถไกลแค่ไหน เพื่อถ่ายทำเทปนี้นะครับ ถ้าผมเป็นอะไรไปในป่าเนี่ย โดนแดกแน่ศพไม่เหลือหรอก แต่เอ่อถ่ายทำไม่ยากครับ เออยิงยิงผมคิดว่าไม่ยากหรอกแต่เพียงแต่ว่าการ set up อุปกรณ์ในการถ่ายทำผมคิดว่ากล้องตัวนี้ผม อยู่เกินหรือเปล่าสามสิบนาที ได้ไหม live long ประมาณนั้นหรือเปล่า ดูกันครับดูดูเอาถ้าเห็น footage ก็แสดงว่าโอเค ที่มาตอนเย็นคือมันจะไม่มีคนนะลมมีนะมีนะ แต่อันเนี้ยแย่มากคือแสงแดดเต็มเบ้าเลย โอเค เดี๋ยวเราทำการ set up กล้องมันเพราะกล้องฝั่งนู้นอ่ะเดินไว้แล้วนะครับ เดินไว้แล้ว แล้วเราก็ ยิงอย่างนี้แหละ แดดแหม่แดดหกโมงครึ่งนะครับ ไปหกโมงนะ โอเค นี่ยิงย้อนแสงหน่อยนะครับ กระสุนตัวนี้เสียงจะดังกว่าชาวบ้านหน่อย ยิงย้อนแสงภาพที่เห็นก็จะประมาณนี้แหละครับ กำลังขยายสิบหกเท่าเดี๋ยวผมจะปรับลดลงมาเอา นะครับ โอ้โห ไหนอะเป้า อือฮึ โอ้ลองปรับลดกำลังขยายดูก่อน เหลือประมาณสัก แปดเท่าอ่ะ โอเค มองเห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ สิบสองนิ้ว ห้าร้อยห้าสิบหลาครับ ไม่มีคนแน่นะ โอเคแดดกำลังตก อู้ ตกตรงไหนอ่ะ เสียงดังมาก ผมลดกำลังขยายเป็น หกเอ็กซ์ นะครับ หลังจากนั้นแลกไปแล้วเนาะ เห็นอายไหม โอเค แดดเริ่มหายแล้ว โอ้ตกโคตรเยอะเลย ยังขยายเป็นสี่เท่าครับกำลังขยายน้อยสุดแล้ว นะครับ ยิงหาเอาครับปืนไม่ได้ตั้งศูนย์ อย่าไปกลัว วิลสันเห็นเล็กนิดเดียวเห็นไหมสุดขอบกล้องฮะ โอเคเมฆมาช่วยบังแดดพระเจ้า โอ้ขึ้นสูงนิดหน่อย เห็นเนาะ โอเค สองนิดๆนะครับ ผมยิงวิลสันนะเล็งวิลสันก่อน ไม่ได้ยินอะไรเลย สี่เท่ากำลังขยายสี่เท่า มองไม่เห็นกับปล่องโค้งครับ เสียงดีมากเลย หมดไปแล้วสิบนัดแรกครับ แม็กซัมรองหนึ่ง เดี๋ยวผมจะลอง ได้หาดูนะครับ อัพ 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 สอง สุดแล้ว มันได้แค่นี้ มันมาได้แค่สองอ่ะ โอเค มันมาได้แค่สอง กำลังขยายสี่เท่านะครับ สรุปผมต้องยิงด้วยกำลังขยายเท่านี้นะครับ โอเค ชุดที่สองยิงวิวสันก็กระป๋องโค้งจะโดนไหมน่ะ ไม่มีทางอ่ะ ด้วยขาขากล้องที่ต่ำด้วย หวังว่าจะเห็นเนาะ สี่ เอ็กซ์ นะครับ สี่เท่านะครับ ตกหน้าอยู่นะ ไม่เข้าวิวสันทั้งนั้นเลยฮะ จะไปกระป๋องโค้กเนี่ย ขี้คุยยิบเป็ก โอเค เสียงมันฟาดป่ามากเลย ไม่เห็นอะไรเลยครับ ไม่เห็นอะไรเลย โอ้เหลืออีกนัดหนึ่งหรือวะไม่เห็นอะไรเลย รีโหลดครับ ยิงแม่งให้ลำร้อง อย่าไปคาดหวังอะไรกับ การยิงในเทปนี้นะครับ เพื่อความสนุกสนานทั้งนั้นเลย รีโหลดครั้งที่สองครับ ยิงแค่ไปโดนวิลสันก็บุญแล้ว โอเค แดดกำลังจะหมดครับ รันยาวๆเนาะ เลขสิบสองใช่ไหมผมทั้งมองไม่เห็นทั้งไม่ได้ยินเสียงไงนะ เดี๋ยวผมลองยิงกระป๋องโค้กนั่นสิ ยิงทำไมวิวสันนะผมนี่มองไม่เห็นเลยนะ เอส สองครับ เอส หนึ่งครับ ไหนกระป๋องโค้ก โหลดสุดท้ายครับ เอ้ายิงเลยนั่นหนึ่งเว้ย มาจากไหนเนี่ย ป๋องโคกอย่างเดียวเลยนะวิลสันไม่สนลูก เมื่อกี้เลขอะไรลืมละ หูอื้อเหมือนกันนั่นเนี่ย แจมครับ วันนี้แจมฮะ สิบเอ็ดครึ่ง สิบเอ็ดดิ เฮ้ย นั่นนี่ว่าวครับแชะครับ อืม ใครมันจะบ้ายิงกระป๋องโคก มา อีกเที่ยวหนึ่งดิ มันอาจจะโดนนั่นนี่หรอวะ โอเคด้านครับหนึ่งนัด อันนี้ไม่ยิงแล้วกัน ดูสภาพกระสุนที่มันไม่ลั่นนะครับ มันก็จะขบ เสียงดังเหมือนกันนะ เขม่านี่จี๊ดจ๊าดเลยฮะ <laughs> <laughs> เทปนี้เน้นสะใจครับ ไม่ได้มีสาระอะไรนะ อย่างที่ผมบอก ล่ำอุ่นเลยฮะ <laughs> นะครับ อยากรู้จัก สิบทับสองสองห้าร้อยห้าสิบหลา ไปไปดูเป้าทางนู้น ไม่โดนอะไรเลย เป้าสะอาด เดี๋ยวผมเก็บของเก็บอะไรก่อนนะครับ แดดกำลังจะตกแล้ว แบตฝั่งนู้นคิดว่าน่าจะไม่หมด <laughs> ดีแต่เมฆมาบังไง ไม่งั้น นี่ครับ ตัวการ เพื่อสันทนาการครับ ยิงให้สนุก ยิงให้ปลอดภัย ยังไงก็ไม่ได้สาระอะไรอยู่แล้วนะโอเค ถึงเวลาที่เราจะต้องรายงานความเป็นจริงแล้วนะครับ เดี๋ยวดูก่อน เฮ้ย กล้องนี้ไม่ดับเว้ย แต่ไม่รู้มันจะมีประโยชน์อะไรหรือเปล่านะ แบตหมดพอดีฮะ และแล้วความเป็นจริงก็มา ดังว่า เป้าสะอาดเหลือหลายครับ กระป๋องโค้กก็ยังอยู่ โธ่ ไม่มีอะไรเฉียวๆเลยเหรอ อ๋อ อันนี้ไม่ได้ยิงครับก็อย่าไปสาระอะไรมาก มันเหมือนที่ผมบอกแหละ มันห้าร้อยห้าสิบหลากับจุดสองสอง กำลังขยายแค่สี่เท่านะ เออ นี่ผมยิงได้ขนาดนี้ผมก็ไม่ธรรมดาแล้วนะ ใช่ป่ะครับ เดี๋ยวมาดูรอยกระสุนตกก่อนมีหรือเปล่า แถวแถวนี้ไม่มีฮะ ก็ส่วนใหญ่ผมจะเห็นมันนู่น มัน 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 มันเฉียวไปเฉียวมาฝั่งกันนู้นทั้งหมดนะครับ โอเค วันนี้เทปนี้ไม่มีอะไรครับ ไม่อยากรันให้มันยาวแค่เปลี่ยนมายิงอย่างอื่นบ้างในระยะ ฝั่งนู่นที่เรายิงมาไหมเออท้องฟ้ากำลังสวยเลยฮะ ก็ดูชมบรรยากาศไปนะครับ กำลังขยายสี่เท่า จุดสองสอง สิบสองนิ้ว ห้าร้อยห้าสิบหลา อย่าเอาอะไรมากฮะ ก็ได้เท่านี้ครับ ดูเพื่อสันทนาการ เล่นเพื่อสันทนาการ ออกไปยิง ออกไปอะไรมันสนุกดี ไม่ต้องอะไรกับมันเยอะ ไม่ต้องคาดหวังอะไรกับมันเยอะ ยิงเพื่อผ่อนคลาย สนุกดีครับ สำหรับคนที่เล่นอยู่สองสอง ลองดู ลองมาเล่น ลองเรนจ์ดูนะครับสำหรับวันนี้แตงโมน้องวิวสันและน้องคะนองใจอยู่ในรถแล้ว ต้องกล่าวล่ำลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ ระยะต่อไป คอยดูกันครับ สวัสดีครับ